สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์บ่ายๆนะครับ ก็บ่าย 3แล้วนะครับ ตอนนี้โอ๊ตเลยเวลามาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้โอ๊ตจะทำคอนเทนต์และก็ไปเที่ยวบ้านพี่สาวดอยสตอรี่นะครับ แต่ว่ามือก็ไม่ค่อยว่างนะครับ แล้วก็ฟังคลิปไปด้วย ฟังเสียงของตัวเองไปด้วยในการ StreamYard ของช่องน้องใหม่ล่าสุดคือช่องพี่ประกรณ์นะครับ ก็เป็นช่องที่เป็นทางการนะครับ เป็นกลางด้วยนะครับ แล้วก็โอ๊ตก็มีโอกาสได้ขึ้น StreamYard นะครับ ก็เลยกลับมาฟังย้อนหลังว่าเราพูดโอเคไหมนะครับ แต่ทีนี้นะครับระหว่างทางสวยงามมากเลยนะครับ ระหว่างทางก็เป็นภูเขาเลากา เป็นม่อนดอยนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้สองข้างทางนะครับ โอ๊ตกินลมชมวิวจนชนิดที่ว่าอิ่มเอมใจมากๆเลยนะครับ ดื่มด่ำบรรยากาศของบ่ายวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ่ายที่แดดจัดมากแล้วทีนี้นะครับโอ๊ตก็ไม่คุ้นชินกับการใช้ GPS นะครับในการขับรถระยะไกลนะครับ แล้วก็แอบบอกว่า <laughs> หลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็ตอนนี้ได้ปัก GPS ไปแล้วนะครับ ก็ระหว่างสองข้างทางนี้ก่อนจะไปถึงบ้านพี่สาวดอยสตอรี่ก็สวยงามนะครับ ไม่มีรถสวนทางมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นถนนเส้นที่ไม่ได้เปลี่ยวนะครับ แต่มันค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่าอาจจะมีประชากรอยู่ในย่านนี้น้อยนะครับ ซึ่งตัวโอ๊ตเองก็ไม่ได้คุ้นชินกับการมาอำเภอดอยเต่านะครับ แต่ว่าเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดโอ๊ตก็ไม่ค่อยได้ออกบ้านนะครับ ก็มุด <laughs> อยู่เหมือนกับเป็นกบอยู่ในกะลาเลยทีเดียวนะครับ อยู่แต่ในบ้าน แต่ตอนนี้ก็ได้ออกมาเผชิญสู่โลกกว้างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวดอยสตอรี่ด้วยนะครับ ที่นะครับเชิญนะครับที่ชวนนะครับ โอ๊ตไปเที่ยวที่บ้านนะครับ แล้วก็ไปนอนค้างหนึ่งคืนนะครับ แต่โอ๊ตคิดว่าโอ๊ตคงไม่ทันงานแล้วนะครับ เพราะว่าโอ๊ตได้แวะทำธุระที่บ้านเพื่อนที่อำเภอหางดงด้วยนะครับ แล้วก็กินลมชมวิวจอดนู่นจอดนี่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยอาจจะช้ากว่ากำหนดก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้ไปรู้จักบ้านพี่สาวดอยเอาไว้นะครับ แล้วก็ไว้ถ้าสมมติว่าคอนเทนต์นี้นะครับ ในการประเพณีการกินเลนกินแลนนะครับ ไม่ทันนะครับ ก็เอาไว้เป็นปีหน้านะครับ โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ก็ถือว่านะครับช่องพี่สาวดอยก็เป็นช่องที่ inspiration หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับโอ๊ตนะครับ เพราะว่าเป็นช่องที่มีหนึ่งละเป็นคติธรรมสอนใจนะครับมีธรรมะในระหว่างที่ไลฟ์สด แล้วก็เป็นช่องที่โอ๊ตทึ่งมากเลยนะครับ คือทำงานไปด้วยคืองานหัตถกรรมฝีมือที่เป็นการทอผ้าตีนจกเนาะผ้าถุงนะครับ หรือว่าซิ่นของภาคเหนือที่เป็นงานที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็ประทับใจนะครับ ไปช่องของพี่สาวดอยก็จะเห็นแกทำงานไปด้วยอ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ บางวันวันดีคืนดีก็พาไป เที่ยวนะครับห้วยหนองคลองบึงในละแวกบ้านพี่สาวดอยนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็ชอบนะครับ ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติด้วยตัวโอ๊ตเองก็เป็นสายแว้นที่ไปทุกช่องนะครับ แล้วก็ นะครับก็จะได้ไป observe เนี่ยนะครับ <laughs> ก็ฟังนะครับในส่วนของตัว StreamYard ไปด้วยนะครับ ในระหว่างทางเมื่อกี้นะครับ ก็มีฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกด้วยโอ๊ตก็ต้องพักรถนะครับ เพราะว่าโอ๊ตก็ไม่คุ้นชินกับ คือโอ๊ตกับน้องสาวนะครับ ก็ตกลงกันที่จะติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ซึ่งรถ Honda Jazz คันนี้นะครับโอ๊ตใช้มาหลายเป็นมากกว่า10 กว่าปีนะครับ คือมีรถคันนี้ก็ไม่เคยมีฟิล์มนะครับ ไม่เคยติดฟิล์มกันแสงเลยนะครับ ก็ใช้แบบเป็นสี see-through เป็นกระจกใสธรรมดา นั่นก็เป็นครั้งแรกนะครับ ในชีวิตที่โอ๊ตขับรถแบบมีฟิล์มกรองแสงแบบนี้นะครับ ซึ่งโอ๊ตก็สายตาสั้นแต่ไม่เคยใส่แว่นตานะครับ มันก็อาจจะต้องปรับสภาพ ในการใช้ ฟิล์มกรองแสงนี้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของด้านหน้าเนี่ยมันเป็นอาจจะใสกว่าด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่โอ๊ตก็ ถ้าจำไม่ผิดด้านหน้าก็ 40% ด้านข้างก็ประมาณ 60% นะครับ คือด้านข้างถ้าอยู่ดูจากข้างนอกอ่ะ มันมืดเลยนะครับ ไม่เห็นคนที่นั่งข้างในเลยนะครับ แต่ด้านหน้าก็จะใสกว่านะครับ ก็ถือว่าเวลาเราใช้ฟิล์มกรองแสงนะครับ ข้อดีของฟิล์มกรองแสงก็คือมัน สามารถลดความร้อนได้นะครับ สมมติว่าเวลาเจอแดดจัดๆแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ ทุเลาเบาบางในเรื่องของความร้อนลงนะครับ แล้วระบบภายในเช่นแอร์ต่างๆนะครับเนาะมันอาจจะ save ลงก็ได้นะครับ
พยายามจะพักเบรกตลอดเวลาเพราะว่า
<laughs>
อันนี้ก็
นี่นะครับ
เปิ้ลบอกว่านางมารจัดงานเมื่อไหร่ไป
นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่โอ้โหเห็น บรรยากาศต้นไม้สองข้างทางแบบนี้นะครับทำให้โอ๊ตรู้สึกว่าโอ้โห อยากมี รถเก๋งเปิดประทุนแบบ BMW อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> มีความรู้สึกว่าเราอยากขับรถเปิดประทุนแบบนั้นนะครับเพราะมันมีร่มไม้นะครับ คือแดดมันเหมือนกับว่า มันไม่ถึงนะครับ มันก็อาจจะเปิดประทุนได้นะครับ <laughs> อันนี้คิดเล่นๆนะครับ ตามมโนนึกนะครับ คือดูสิครับมันมีความร่มเงานะครับ นะครับ ก็ฟังของพี่ประกรณ์ไปด้วยนะครับ มีการแซวหยอกล้อกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องล่าสุดนะครับที่โอ๊ตเป็นแอดมินนะครับ แล้วนะครับตอนนี้โอ๊ตก็ถูกจองตัวนะครับ อีก2ช่องนะครับ เป็นแอดมิน100ช่องสมใจอยาก <laughs> ไม่ได้สมใจอยากแล้วครับก็คือว่าถูกตั้งฉายาว่าเป็นแอดมิน100ช่องนะครับ ก็มีช่องเสียบอยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เปิดมาแล้วก็เป็นช่องที่ขายวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็เห็นว่าไปคอมเมนต์ในช่องพี่ธนันซึ่งโอ๊ตเป็นแอดมินอยู่นะครับ พี่อัธนันท์ก็เชียร์ให้โอ๊ตเป็นแอดมินในช่องแอดเสียบอยนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะครับมีพี่ปู่นะครับ ช่องคนนิรนามนะครับก็อยากได้ตัวโอ๊ตนะครับไปเป็นแอดมินประจำช่องเนาะโอ๊ตตัวโอ๊ตเองนะครับยินดีนะครับเพราะว่าโอ๊ตก็จะได้กระโดดคือโอ๊ตกระโดดไวกระโดด <laughs> jumping ไวอยู่แล้วนะครับเป็นมือเกรียนนะครับในการเป็นยูทูบเบอร์นะครับต่อให้ขึ้นพร้อมกันสัก20ช่องนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับก็ชอบอยู่นะครับชอบในการที่จะเป็นแอดมินที่จะสร้างผลลัพธ์นะครับให้กับแต่ละช่องเนาะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนนะครับ เจ้าของช่องแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานร่วม คอมเมนต์กันในส่วนของแอดมินร่วมในแต่ละช่องนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเองก็มีความสุขนะครับที่แต่ละช่องมีความยอด sub ยอดวิวยอด
นุ้ยนี่ก็น้อง
subscribe นะครับเพิ่มขึ้นนะครับตามลำดับในแต่ละช่องนะครับมันมีรู้สึกว่าดีใจนะครับถ้าโอ๊ตเป็นส่วนหนึ่งที่มีบทบาทในด้านนี้นะครับสมมติว่าโอ๊ต born to be หรือว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับโอ๊ตก็ยินดีนะครับทางตัวโอ๊ตเองก็มีความสุขนะครับแล้วก็ตัว FC เองก็อาจจะมีความมั่นใจนะครับที่มี แอดมิน นะครับร้อยช่องอยู่นะครับเป็นแอดมินที่เป็นสายดันพลังบวกนะครับ โอ๊ตจะเป็นสายดันพลังบวกนะครับ งดดราม่านะครับ no drama สำหรับตัวโอ๊ตเองนะครับก็จะมีอุดมคติหรือว่าเจตนารมณ์ที่อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโอ๊ตก็อยากจะขอขอบคุณนะครับ เจ้าของช่องทุกๆช่องนะครับที่ไว้วางใจให้โอ๊ตได้เป็นแอดมินนะครับแล้วก็ นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับโอ๊ตอาจจะแอบเป็น <laughs> สายอวยนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆมาแต่ว่ามีอวยแบบมีเหตุผลนะครับหรือไม่มีเหตุผลก็ได้ใช่ไหมครับทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่วิธีคิดนะครับแล้วก็วิธีการของ FC หรือว่า คนอื่นๆนะครับ วันนี้นะครับถ้าเราจะทำความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครนะครับโอ๊ตก็ยินดีนะครับคิดว่าสิ่งนั้นมันก็จะเป็นเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้นะครับใน เมื่อมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงของเรานะครับ ในส่วนตัวโอ๊ตแล้วโอ๊ตก็รักทุกคนนะครับ เนาะ ดูสิครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับเป็นการตอบรับนะครับ เหมือนกับว่าโอ๊ตโชคดีนะครับวันนี้อากาศดีนะครับในการที่โอ๊ตจะมา ออกนอกพื้นที่ไกลๆแบบนี้นะครับ อ๋อประมาณ เหมือนจะข้ามจังหวัดเลยอะครับคือโอ๊ตใช้เวลาในการเดินทางเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับเพราะว่ามีจุดที่โอ๊ตจอดบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ยัง ไม่ถึงนะครับก็ยังไม่ถึงเลยนะครับ ก็ อาจจะประมาณเลยครึ่งทางนะครับประมาณ 70% นะครับและอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงบ้านพี่สาวดอยสตอรี่แล้วนะครับเพราะตอนนี้ปัก GPS อยู่นะครับถ้า มันมีทางแยกทางโค้งใดๆเดี๋ยว GPS มันก็จะ เอื้อนเอ่ยออกมานะครับ ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตอนนี้เปิดแอปพลิเคชันไว้อยู่ ซึ่งมันชาญฉลาดมากเลยนะครับ ในแอปพลิเคชันมันก็เราสามารถเปิดอย่างอื่นฟังด้วยได้ แล้ว มันก็สามารถ ทำให้เราเปิดฟังอย่างอื่นได้ แล้วก็มันก็จะพูดแทรกออกมานะครับ สำหรับ FC นะครับ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับโอ๊ตมั่นใจแล้วก็เชื่อได้เลยนะครับ ว่าคิดถึงบ้านแน่นอนเลยนะครับ homesick เลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศ แนวป่าเขาลำเนาไพรนะครับ เพราะว่า ตัวโอ๊ตเองก็ชอบนะครับ ชอบดู การขับรถหรือว่าดูวิวแบบนี้ด้วยตัวของโอ๊ตเองนะครับ เวลาไปไหนมาไหนโอ๊ตก็ชอบกวาดสายตานะครับ มันก็เป็นความฝันที่เราทำขึ้นได้นะครับ ในตอนวัยเด็กนะครับ ตอนโอ๊ตนั่งรถนะครับสองแถวนั่งรถ คอกหมูรถ ญาติต่างๆที่ข้ามจังหวัดนะครับ โอ๊ตก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งนะครับ เราจะต้องมีรถยนต์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งพอโอ๊ตโตมาโอ๊ตก็ทำได้แล้วนะครับ พูดถึงรถนะครับ โอ๊ตก็มีรถคันแรกๆที่คันแรกเลยในชีวิตของโอ๊ตก็เป็นรถมือสองมือ10มือ8นะ <laughs> มือ8มือ10รถแรกคันแรกของโอ๊ตก็ซื้อด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่ามันก็ราคาหลักหมื่นนะครับ ตอนนั้นก็ขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้รถคันนั้นนะครับ ก็โอ๊ตจำได้ว่าโอ๊ตเริ่มมีรถยนต์คันแรกเมื่ออายุประมาณ 25-26 ปีนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ฝึกขับรถยนต์ไปเรื่อยๆนะครับ จนวันนี้นะครับก็ชอบนะครับในการผจญภัยทั้งการขับรถยนต์ ขับรถมอเตอร์ไซค์ และหลายๆอย่างนะครับ ก็ชอบนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็ชมวิวกันไปด้วยกันเรื่อยๆเพราะว่าโอ๊ตไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์สดคือไลฟ์สดมันจะแบบ ติดขัดนะครับ มันจะกังวลนะครับ อ่านคอมเมนต์ FC หรือว่ากังวลในระยะทางด้วยนะครับ โอ๊ตก็เลยอัดคลิปเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ บรรยายไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะโหลดลงเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงบ้านพี่สาวดอย FC ก็อาจจะได้ฟังประหนึ่งว่าฟังโอ๊ตไลฟ์สดนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ชื่นชอบสำหรับ FC ที่ชื่นชอบน้ำเสียงของโอ๊ตหรือว่าการบรรยายของโอ๊ตเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ของช่องโอ๊ตด้วยนะครับ ก็ 10,000 sub เมื่อไหร่นะครับโอ๊ตก็จะแว้นนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เชียงใหม่ไปจำปาดงกกอกเลยนะครับ <laughs> ก็ฟังเสียงตัวเองจากช่องอื่นไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้อยครั้งมากนะครับ ที่โอ๊ตจะ มีโอกาสได้ถูกสัมภาษณ์นะครับ เพราะว่านะครับ ตอนนี้ก็มีช่องเปิดเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ตัวโอ๊ตก็ยังยืนหนึ่งนะครับเคียงข้างเคียงคู่กับยูทูบเบอร์หลายๆช่องแล้วก็เคียงข้างนะครับกับเป็น FC น้ำดีนะครับคนหนึ่งที่
ครับ
สำหรับ ลุงพลนะครับ ส่วนเจตนารมณ์อะไรใดๆนะครับมีดราม่ามีปัญหาระหว่างช่องนะครับโอ๊ตก็ไม่อยากจะ
ใจละเพราะว่า
ไปแตะลึกในจุดนี้นะครับก็ยังรักทุกช่องเหมือนเดิมนะครับ
ตอนไลฟ์สดเนี่ยได้ประมาณ
โอ๊ต เข้าใจว่านะครับโอ๊ตเข้าใจความแตกต่างของความเป็นมนุษย์ของเรานะครับทุกคนก็มี ตัวตนนะครับมีทิฐิมีอีโก้หรือว่ามีความเป็นส่วนตัวนะครับนั่นก็แล้วแต่เลยนะครับ อย่างตัวโอ๊ตเองนะครับก็ยังรักตัวเองแล้วก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีพอยต์อยู่อย่างหนึ่งที่เรานะครับ สามารถมีอุดมการณ์ร่วมกันได้นะครับ จุดหมายปลายทางเราสามารถเดินไปคนละทางไปในทิศทางเดียวกันได้แต่ว่าเดินคนละทางหรือว่าเดินคนละสไตล์แบบนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้ว
เมตร
เราก็
เลี้ยวซ้าย
โฟกัสนะครับในจุดเดียวกันนะครับ
600 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทเชียงใหม่ 4022
เลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะบอกเรานะครับ นี่แหละครับเทคโนโลยีก้าวหน้าก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ
ขอแทรกนิดนึงนะครับน้องโอ๊ต บับ
ซ้ายนะครับ
คือพอดีคุณรัชพรเขาบอกว่า
จริงเหรอเลี้ยวซ้ายจริงเหรอ
น้องโอ๊ตชื่อช่องว่าอะไรจะกดติดตามให้คุณบับเบิ้ลช่วยวางลิงก์
มุ่งหน้าทางใต้
ช่องน้องโอ๊ตให้อีกที
ใช่ละเพราะว่าทิศนี้เป็นทิศใต้นะครับ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
แล้วก็เหมือนเป็นทางลัดนะครับตรงนี้
ครับ ครับน้องโอ๊ตขอบคุณหลายๆครับ ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
ทางลัดนี้คล้ายๆกับที่อำเภอ สันทรายนะครับคล้ายๆกับอำเภอสันทรายที่เป็นทางลัดในที่ทางแม่โจ้นะครับ
ช่องแรกครับอันนี้ก็
มีสวนละไม้คล้ายคลึงกันนะครับ
ว่ามีโอกาสหน้าครับ
ก็สำหรับ FC ที่ชอบ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ในระหว่างขับรถนะครับโอก็จะทำขึ้นอีกเนาะเผื่อจะเป็นคอนเทนต์ที่หลากหลายสำหรับช่องนะครับ
ถึงหมื่น ครับเนี่ยครับลิงก์ที่บับเบิ้ลเขาวางแมกโนเลียเขาวางนะครับช่วยไปกดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ขาดอีกประมาณสัก1,200
<laughs> นะครับ
กว่า sub ก็จะถึงหมื่นนะครับไปเป็นกำลังใจให้น้องโอ๊ตด้วยนะ
ใช่ครับ ช่องโอ๊ตตอนนี้อยู่ที่ 8,000 นะครับ
ผลักดันคนอื่นมาตลอดเลยตอนนี้
8,870 Subscribe นะครับ มันก็จะมีบวกมีลบมีเพิ่มนะครับมันจะมีลดด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่เสถียรนะครับ
ของตัวเองช่องไหนเลยนะครับโอ๊ตก็จะเป็นคนที่ให้เกียรติกับช่องต่างๆนะครับแล้วตัวโอ๊ตเองนะครับก็จะไม่ค่อยพิมพ์คอมเมนต์อะไรที่
ครับ
ส่อเสียดหรือว่าแสดงความคิดอะไรเยอะมากครับถ้านอกเหนือจากความ
ครับผม
ลงขึ้นขนาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างครับ แต่ว่าปกติโอ๊ตจะดังตัวเลขอย่างเดียวแล้วก็ทักทาย
ครับ
FC ที่โอ๊ตรู้จักนะครับ
โอ้โหธรรมชาติสวยมากนะครับ สองข้างทางเลยแต่ว่าข้างหน้านะครับก็จะเป็นภูเขาแบบอยากให้ FC มาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ
มากๆเลยโอ้ พี่อ้วนครับ
เพราะว่า
สุดยอดมากเลยนะครับพระอาทิตย์ก็
ไม่เคยเข้ารายการนะครับไม่เคยอยู่
ส่องแสงลำไรนะครับ เปิดกระจกดูนะครับว้าว
ครับ
เซอร์ไพรส์นะครับ
ดูครับ
แล้วก
ลอ็งวัดกันดูเพราะว่าผมก็จะเป็นในสไตล์นี้แหละ
นี่นะครับโอ๊ตเปิดกระจกนะครับ
ผมไม่เคยพูดอะไรที่ไม่เป็นผลให้กับชัยพลเอาดีกว่าคือไม่ต้องไปชมหรือไม่ต้องไปบอกว่ารักเขาหรอก แต่ผมจะเข้าออกมาตอบโต้ทุกเรื่องที่ใครมาใส่ร้ายที่ไม่มีมูลความจริงผมจะออกมาตอบโต้ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิปหรือการไลฟ์สดมองผมตรงนี้ดีกว่า สวัสดีนะครับพี่อ้วนพี่อ้วนนี่ก็ชัดไปแล้วนะฮะอยู่ข้างลุงพลนะฮะจริง
นี่นะครับก็เป็นสวนลำไยด้วยนะครับ โต๊ดเองก็ชอบลำไยนะครับชอบข้าวเหนียวลำไยด้วยนะครับก็ถ้าสมมติว่าลำไยตอนนี้มันถูกมากเลยนะครับกิโลละ20 บาทยังมีเลยนะครับกิโลละ20 25 30 35 40แล้วแต่แบบแล้วแต่พันนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนลำไยของชาวบ้านนะครับ โอ้โหแดดตรงนี้ เหมือนมันแดดจัดนะครับแต่ก็อาจจะมีก้อนเมฆ บดบัง พระอาทิตย์บ้างนะครับมันก็เลยเป็นแบบว่าบางจุดก็
ก็
มืดบางจุดก็สว่างนะครับ
ลำบากใจ ครับก็ดีใจมากครับตัวโอ๊ตเองก็ ใช้คำว่ายังไงดีนะครับก็มีผลเนาะมีผลต่อ
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวา
ทางพี่อ้วน
นี่อีก 600 เมตรเลี้ยวขวา
มากนะครับพี่อ้วน ต้อนรับครับคือพี่อ้วน
ไลฟ์
โอ๊ต
คลิปนี้นะครับก็อาจจะยาวไปนะครับเผื่อ
บอกว่าไม่ได้ฟังแล้วนะ อะไรฟังแต่ไม่เคยรู้จัก
เดี๋ยวมันจะทำการโหลดด้วยเนาะกว่าจะไปถึงบ้านพี่สาวดอยก็น่าจะ
ไม่เคยรู้จักปรากฏว่าแม้แต่ชื่อเลยไม่เคยรู้จัก
มีคลิปนี้แล้วนะครับ ก
ก็ได้ยินแต่ข่าวนิวอะไรอย่างเงี้ยก็
็ ให้ FC หายคิดถึงโอ๊ตนะครับฟังเสียงโอ๊ตไปพร้อมกับบรรยากาศ
นานแต่ไม่ มาก เราก็เลยรู้ว่าโอเค
ทิวทัศน์นะครับ
เลี้ยวขวาและเลี้ยวขวา
ในระหว่างทางไปด้วยเนาะ ตัวโอ๊ตเองก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศดีๆนี้ไว้นะครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับมองแนวที่มันออกกลางมากขึ้นอาจจะไม่สุดโต่งอะไรเงี้ยฮะ
แต่ถ้าใครอยากจะคน เข้าใจครับแต่ว่า
ป่าเขาลำเนาไพรนะครับโอ้โห
มันจะเป็น FC ที่อยู่ต่างประเทศเยอะนะครับ หรือว่า คนไทยก็แล้วแต่นะครับที่ยังไม่เคยไปติดตาม
เลี้ยวขวา
ไปที่แบบจะเป็นองค์กรอะไร
เดี๋ยวขวานะครับ
ถ้าเราไม่คิดถึง
ป่าดงพงไพรอะไรอ่ะอ่างเก็บน้ำ
มากเกินไปครับ โอ๊ตมองว่าของโอ๊ตกลับไป
ตูบบำรุงรักเอ้ามาถูกหรือเปล่านี่
นะครับ ก็
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ในอนาคตก็จะเป็นแลนด์มาร์คครับซึ่งโอ๊ตมองว่าเป็นนิมิตหมายที่
ครับผม
จริงเหรอ
ดียิ่งมาก
แลดูเหมือน
นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
เป็น เขตป่าสงวนยังไงก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้
แล้วก็
อีก 600 เมตร กลับรถ
นะครับก็จะมี
อีก 600 เมตรกลับรถ
เรื่องการก่อน้ำก่อไฟอะไร
อะไรเนี่ย
แล้วโอ๊ตมองว่า
เดี๋ยว
ครับ
โอ๊ตยังทำคลิปอยู่เนาะเพราะว่า
ไฟฟ้าไม่มีอะไร
ครับ
ยังไม่ลงดีกว่าเพราะว่ามัน
อยู่ตั้งโดดเด่นเป็น
แลดูน่ากลัวจังเลยนะครับ
สง่าแบบนั้นสวยงามวิจิตรการตาผมมองว่าสามารถพัฒนาอะไรไปได้อย่างยิ่งยวดและขีดจำกัดครับ
ครับ ครับ
คลิปนี้นะครับถ้า FC อยากฟังวิสัยทัศน์หรือว่าความคิดของโอ๊ตนะครับหรือว่าอุดมคติใดๆนะครับเจตนารมณ์มันหล่อหลอมรวมอยู่ในคลิปนี้ประมาณ
อันนี้ไปเล่นการเมืองนี่พูดไม่หยุดอีกแกไปเล่นการเมืองไงโอ๊ตนะ
47 นาทีนะครับที่ช่องพี่ประกรณ์นะครับเป็น
วันนี้ ไม่ต้องให้ลุกเลย
บทสัมภาษณ์นะครับในการ StreamYard นะครับ
ลุงพลโอ๊ต
พูดไม่เก่ง
มีถ้าโอ๊ตมีได้
พูดไม่เก่งพูดมา30 นาทีจะ40 นาทีจบเนี่ยฮะ
30 นาที
ยอม
อ้าว อันนี้เหรอ อย่าบอกนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ๊ตมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
ผมหยอกเล่น ผมอยาก
หรือว่าบ้านพี่สาวดอยอยู่ข้างในนี้ อ่างเก็บน้ำตรงนี้
จำไม่ได้ครับช่องยูทูบใด
เดี๋ยวโอ๊ตตัดคลิปไปก่อนนะครับ
พูด FC คอมเมนต์มาถ้า
สวยมากนะครับ เหมือน คล้ายๆกับเขื่อนแม่งัดนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะขออนุญาต
ถูกต้องอาจจะไม่ใช่การโอ้สสอะไรขนาดนั้น
ดูหมุด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูตรงนี้นะครับ มันบอกว่า กลับรถไหนอีกบ้านพี่สาวดอยไปทางไหนเนาะหุยเหลืออีกตั้ง6 กิโลเมตร เดี๋ยวก่อนนะ กลับรถเหรอ 90 เมตร กลับรถ เอ๊ะ ยังไงเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง6 กิโลเมตร ในนี้บอกว่าเหลืออีก12 นาที6 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับ หรือว่าถาม คนแถวนี้มีคนอยู่หรือเปล่า ก็มีวัวนะครับ แต่ไม่เห็นคนเลี้ยงวัว ยังไม่เห็นคนนะครับ เอ๊ะ อะไรยังไงดี ถ้ากลับรถกลับตรงไหนอะครับ หรือว่าไปทางนี้ โรงไฟฟ้า เดี๋ยวนะครับ ลองดูก่อน ในนี้บอกว่ายังไงนะ เดี๋ยวนะครับ เข็มมันไปทางนี้ นะครับ บอกทางนี้ก็บอกว่าให้กลับอีก80มันอยู่ตรงไหนอะครับ อาจจะขับไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็อาจจะมีที่กลับรถอยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะครับ ไม่มีคนเลี้ยงวัวนะครับ นึกถึง <laughs> มี FC ท่านหนึ่งนะคะเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับชื่อนะครับพี่มานพคนเลี้ยงวัว ไม่ได้นะครับไปทางหน้าข้างหน้ามันก็เหมือนเป็นทางแบบ เหมือนทางตันแล้วอะครับ อะไรนี้บ้านพี่สาวดอยอะ แคปหน้าจอได้นะครับ FC อดแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาอันนี้เป็นปกนะครับแล้วเดี๋ยวโอ๊ตขออนุญาต ลงคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านพี่สาวดอยเลยนะครับ FC เพราะว่าตอนนี้21นาทีนะครับประมาณ22นาทีมันอาจจะโหลดคลิปนี้อาจจะโหลดช้านะครับแล้วก็กว่าจะตั้งค่าโฆษณาอีกนะครับก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้โอ๊ตขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปสดคลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety สวัสดีครับ